ฉะนั้นเราก็อาศัยว่าอย่างนี้แหละถ้าเราไม่ฝึก อ่าถ้าเราไม่ฝึกถ้าเราไม่ฝืนก็ไม่ถือว่าเป็นการฝึก การฝึกคือการฝืนอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของเมื่อเราจะทดน้ำขึ้นไปที่สูงอย่างนี้สติคือเขื่อนคือคูกันและกั้นไม่ให้น้ำไหลลงทางต่ำสตินะคือสติคือความระลึกรู้ยิ่งสติเข้มข้นหรือว่าเข้มแข็งหรือว่าแข็งแรงและยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เป็นเขื่อนและเป็นคู อ่า บรรจุหรือว่า รองรับน้ำได้มากขนาดนั้น เมื่อรองรับน้ำได้มากเป็นเขื่อนเป็นคูรองรับได้มากขนาดแล้วกลายเป็นเขื่อนหรือเป็นเขื่อนใหญ่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนพระเทพเขื่อนภูมิ อ่า อะไรหลายเขื่อนของในหลวงที่เราสร้างขึ้น กลายเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อน อ่าทำการประมงเขื่อนทำการเกษตรแล้วแต่จะว่ากันไปย่นย่อเข้ามาหาหัวใจของเราที่มันมีพลังจิตที่มันมีพลัง เออเราจะทำการสิ่งหนึ่งประการใดที่นี่นะสติมันตั้งมั่นสติมันยิ่งใหญ่สติมันมีกำลัง สติอยู่ที่ไหนสมาธิมันเลยอยู่ที่นั่น สติอยู่ที่ไหนปัญญาก็เลยอยู่ที่นั่นสติอยู่ที่ไหนศีลก็อยู่ที่นั่นอีกที่นี่นะ ทำไมต้องบอกว่าขันติมากๆขันติมากกลายเป็นสติ เมื่อขันติมากอดทนมากๆอดทนมากทำอะไรก็ตามอดทนมากสติมันจะรวมดิ่งลงที่นั่นดิ่งลงดิ่งลง เมื่อดิ่งลงแล้วนะความตั้งมั่นความอาถรรพ์ความกระจ่างความสว่างความใสความรู้แจ้งความเห็นจริงอยู่ตรงนั้นนะมันเป็นลักษณะพลังพลังแห่งธรรม มันจะเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจ กัดแบบก้าขึ้นมานะสติประเภทนี้ที่อยากให้ลูกๆฝึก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 แล้ว เมื่อประสบปัญหาเมื่อเจอปัญหาที่หน่วงเหนี่ยวหรือว่าหนักหน่วงถ่วงเข้าใจมันเกิดคับขันบีบคั้น ถ้าเมื่อก่อนมันเป็นคับขันบีบคั้นแล้วก็ตระหนกตกตื่นระเวอระเวิดลักษณะควบคุมตนเองไม่อยู่แต่เมื่อสติเมื่อขันติมันมากเมื่อขันติมากๆคือสติขันติมากๆเลยคือสติสติมากๆคือสมาธิสมาธิมากๆเลยคือปัญญา เมื่อปัญญาเมื่อมันเกิดมันเข้าใจต่างอันต่างจริงในสิ่งที่มันเกิดนี่ มันก็จะเห็นเรื่องที่คับขันกลายเป็นเรื่องขบขันได้เพราะว่าเราเห็นของจริงไง